ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบวันของมาดามยู วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิวิ่งรูด 2 กับ 7 เจาะ 20 21 24 เน้น 28 เจาะ 70 74 78 เน้น 71 ชุด 3 ตัว 527 แนวทางหุ้นจีนวิ่งรูด 3 กับ 6 เจาะ 30 31 36 เน้น 34 เจาะ 60 64 65 เน้น 61 ชุด 3 ตัว 536 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งวิ่งรูด 4 กับ 8 เจาะ 40 42 46 เน้น 41 เจาะ 80 82 86 เน้น 81 ชุด 3 ตัว 548 แนวทางหุ้นไต้หวันและหุ้นเกาหลีวิ่งรูด 2 กับ 8 เจาะ 20 24 27 เน้น 26 เจาะ 80 86 87 เน้น 84 ชุด 3 ตัว 728 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ